ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้กับผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้งานฉาบฝ้าเพดานปูนล่อนนะครับผมซึ่งหน้างานก็จะเห็นเหล็กเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยคลิปนี้จะพิเศษนะครับผมจะทำเป็น 3 อย่างนะครับ จะเป็นทั้งคลิป short แล้วก็เป็นคลิปเนี้ยที่จะเป็นสรุปแต่ละช่วงการทำงานออกมานะครับผมแล้วก็อีกคลิปหนึ่งคลิปสุดท้ายจะเป็นคลิประยะยาวเลยนะครับผมเป็นชั่วโมงเลยนะครับ แบบไม่ตัดต่อคลิปนั้นจะเห็นแบบว่าการผสมปูนเติมน้ำให้ความหนาความเหนียวมันหนาขนาดไหนนะครับผมต้องฉาบกี่รอบถึงจะมิดอย่างนี้นะครับ โดยวัสดุที่ใช้ก็จะมีตามนี้นะครับ นี่ก็เป็นน้ำยาประสานปูนนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นปูนฉาบโครงสร้างโดยเฉพาะนะครับผมจะ ได้สเต็งที่แข็งแรงมาก 500 นะครับผมแล้วก็มันจะเหนียวกว่าปูนฉาบทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็นี่น้ำยาแปรงสนิมครับผม ส่วนวิธีการทำงานก็เชิญรับชมต่อจากนี้ได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะใช้ค้อนสกัดส่วนที่มันร่อนออกให้หมดนะครับผม พอเราสกัดออกเสร็จแล้วก็ทำการ เอาแปรงทองเหลืองนะครับ ขัดเหล็กให้สะอาดนะครับผม ขัดให้พวกคราบสนิมออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็จะขัดตามในคลิปเลยนะครับ อย่างนี้เลย ขั้นตอนที่2นะครับผมเราก็จะทาน้ำยาแปรงสนิมนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็กำลังเทใส่แก้วนะครับโดยเราก็หาแก้ว PVC ขวดน้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมมาทำเป็นถ้วยใส่นะครับ เราก็เริ่มทาได้เลยนะครับผม เราก็จะทาบริเวณเหล็กนะครับผมโดยจะทาให้เข้าทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมด้านข้างก็ต้องทาให้เข้าไปในร่องเลยนะครับยาแปรงสนิมเราจะทาทิ้งไว้3ชั่วโมงนะครับผมถึงจะมาเริ่มฉาบ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะทาน้ำยาประสานปูนนะครับผมน้ำยาประสานปูนเนี่ยก็จะทำให้การฉาบปูนใหม่กับปูนเก่าเราเนี่ยทำการยึดเกาะดีขึ้นนะครับผม ฮัลแลมฮัลแลมก็ขอฝากบริษัทของผมเลยนะครับผมแล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากติดต่องานก็สามารถโทรได้เบอร์นี้เลยนะครับผมหรือว่า inbox เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับนี่เราก็ทาเสร็จทุกจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบริเวณที่เราจะฉาบนะครับผมโดยหน้างานลืมแจ้งไปมันหนาประมาณ 3-4 เซนเลยนะครับผมความลึกของหลุมเนาะ3 ชั่วโมงผ่านไป นะครับผมก็ สังเกตนะครับเหล็กก็จะถูกเคลือบแล้วก็ทำปฏิกิริยาเป็นสีดำนะครับผมตามในคลิปนี้เลยนะครับนี่ ขั้นตอนที่ 4 นะครับผมเราก็จะทำการฉาบปูนกันนั่นเองก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่นะครับก็เป็นปูนโครงสร้างโดยเฉพาะนะครับผมที่เราใช้ แนะนำนะครับให้ใช้สว่านปั่นปูนนะครับผมเพราะเนื้อปูนมันเหนียวมากครับ ก็ทำการเริ่มฉาบกันแล้วนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปยันฉาบเสร็จแล้วนะครับเพราะมันต้องฉาบอีกหลายเที่ยวนะครับ 3-5 เที่ยวเลยนะครับผม ที่เห็นอยู่กำลังเก็บงานนะครับฉาบเที่ยวสุดท้ายแล้ว และแล้วก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราไม่ใช่ มันไม่ใช่งานแบบว่าฉาบ skim coat อย่างนั้นนะครับผมเป็นงานซ่อมแซมแล้วก็เป็นงานโครงสร้างด้วยนะครับ เราจะเน้นความแข็งแรงปลอดภัยเป็นหลักนะครับสำหรับใครที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากจริงๆนะครับผมโดยผมก็จะพยายามลงคลิปทุกๆอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ละคลิปเนาะ ซึ่งแต่ละคลิปของงานก่อสร้างเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานมากครับผมกว่าจะถ่ายแล้วเวลาถ่ายเราต้องถ่ายแบบ long term long shot นานๆด้วยนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบายเราเจอกัน